สวัสดีครับ ผมเป้วิศวะนะกระบะมือสองนะครับของเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับไปบอกเอากระบะแคปเตี้ยนะครับแคปเตี้ยสีเทาดำนะครับ สีดำปีใหม่ไม่น้อยสภาพสวยมาให้ครับ กระบะน่าใช้ตรงนี้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับถ่ายย้อนแสงมันจะอาจอ่าแสงอาจจะเหลืองหน่อยนะครับเดี๋ยวกลับกล้องเลยดูนะครับ ขายกระบะโดยตรงนะครับ ใช้จริงเรื่องกระบะนะครับ ใช้จริงรู้จริงนะครับ ถามอะไรตอบได้หมดนะครับ ก็ถ้าคุณซื้อวันนี้ซื้อกับเป้นะ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าซื้อที่เพชรยนต์นะครับ กระบะมือสองยังไงก็ต้องตอบต้องบอกเลยว่าติดต่อมาหาเป้ครับ ถ้าคุณยังไม่ดูคลิปนี้คุณห้ามซื้อนะครับ ผมบอกเลยนะ ตัวจริงนะครับ ก็บอกเลยติดต่อหาเป้ได้โดยตรงครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ กระบะแคบตัวเตี้ย Z Edition หน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่เป้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์กระปุกนะครับ จัดเซตให้ สี่ คันนะ เป็นสีเทาดำนะครับ สัก สาม คัน แล้วก็สีดำหนึ่งคันนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป้คัดมาให้แล้ว สวยๆทั้งนั้นนะครับ น่าใช้ทุกคัน เดิมๆทุกคัน บางคันประกันศูนย์นะครับ ยังอยู่ครบเลย บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ และฟรีดาวน์ได้ทุกคันด้วยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ คืออะไร คือลูกค้าออกรถนะครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ใช้แค่เครดิตตัวเอง ใช้แค่เครดิตตัวเองกับบัตรประชาชนหนึ่งใบครับ อนุมัติด่วนๆได้ภายใน สามสิบ นาทีรู้ผลรู้เรื่องเลยนะครับ มาดูกันตั้งแต่คันแรกนะครับ Revo นะครับ หน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ทะเบียน สองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ สีเทาดำนะครับ สีนี้จะหายากกว่าสีอื่นนะครับ ซื้อต้องเพิ่มเงิน สองหมื่น เพื่อได้สีนี้นะครับ นี่กระจังหน้าด้านหน้ากันชนนะครับ สีดำ piano black ตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับ เรียกว่าหน้าหมูป่านะครับ หน้าหมูป่า หน้าเนี้ยจะเป็นหน้าที่ผลิตตั้งแต่ปี ยี่สิบ เข้าไปนะครับ ยี่สิบ ปลายปีนะครับ ยี่สิบ ปลายปี ยี่สิบเอ็ด มันจะเป็นหน้านี้แหละนะครับ ตัวเนี้ยราคาสวยด้วยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าประกันศูนย์ใหม่ป้ายแดงเลยนะ เป็นรถปี ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ยังไม่ ยี่สิบห้า ปีเต็มเลยนะครับ รถแค่ หนึ่ง ปีกับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดือนนะครับ ดอกเบี้ยถูกนะครับ หรือซื้อเงินสดก็ได้ และไมล์น้อยนะครับ และไมล์น้อยนะครับ ไฟหน้า multi-reflector แบบนี้ครับ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อม แม็กแท้แม็กเดิมยางใหม่ของดันลอปนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้ไมล์แค่สามหมื่นนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่สามหมื่นนะครับ น้อยมากนะ น้อยมากๆครับ แม็กเดิมนะครับ นี่แม็กเดิมโรงงานแท้ๆนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ รถเป้ไม่มีชนสักไม่มีชนนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ย้ำอย่างนี้เลยนะครับ คุณซื้อว่ากับผมวันนี้คุณไม่ต้องถามเรื่องนี้ครับคำถามพวกนี้จะไม่เกิดเพราะบอกเลยครับว่ารถเป้เดิมเดิมจริง ๆนะครับ ด้านท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมสภาพสวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์นี่ครับของเดิมนะ ใส่มาให้ครบเรียบร้อย นะครับ เปิดท้ายดูตะเข็บนะครับ ดูตะเข็บท้ายนะ นี่ครับตะเข็บท้ายเดิมนะครับรอยพับรอยต่อนี่ครับ ตรงนี้ไม่มีแตกไม่มีอ้าไม่มีชนนะครับ สวยเดิม นะครับ ส่วนเบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้า นะครับ จะเป็นเบาะผ้า นะครับ เห็นไหมครับนี่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้หายากกว่าเกียร์กระปุกนะ ผมบอกเลยเกียร์กระปุกมีทั่วไป แต่ถ้าเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวนี้นิยมมาใช้กันเยอะเพราะอะไรครับ รถผลิตมาน้อยด้วยนะครับ และใช้กันเยอะเพราะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะครับ มันขับง่ายกว่ารถติดก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ อยู่บนเนินก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ บางคนเนี่ยขับนะ อยู่บนเนินอ่ะ ขับไม่แข็งนะครับ รถไหลเลยนะครับ ไปชนคันหลังอีกนะ ผมบอกเลยแบบนี้จบนะครับ ได้เกียร์ออโต้จะแฟนเราพี่น้องเราขับได้หมดนะครับ ขับง่ายมาก น่าใช้นะครับ คันนี้ไมล์สามหมื่นปียี่สิบสาม นะครับ ถุงนี่ดูจากป้ายแดงอยู่ครบเลย นะครับ ใหม่มาก ปียี่สิบสามแท้ๆนะครับ ปียี่สิบสามแท้ๆแบบนี้นะครับหัวนงน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมนะครับ จอทัชสกรีนแท้ๆเลยนะครับ ลำโพงสี่ดอก สีเดิมสภาพเดิมนะครับลำโพงราคาเดิมหมดเลยนะ เป็นอาร์สปอตดูสิครับเนี่ยเดิมเห็นไหม เนี่ยเดิม นะครับ ขายอยู่ที่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท แปดพัน เก้าพัน นะครับ อันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้ครับ ปียี่สิบสาม ไม่สามหมื่นเท่านั้นนะครับ คันต่อไปครับ คันที่สอง ทะเบียน สี่ห้าเก้าสอง ครับ สีเดียวกัน สภาพเดียวกันนะครับ แต่ราคาถูกกว่า เพราะอะไรนะครับ เพราะปีมันต่างกันนะครับ คันนี้ไมล์ก็ หกหมื่น โลนะครับ ไมล์หกหมื่น นะครับ สภาพสวยไม่แพ้กันนะครับ เครื่องเดิมเครื่องดี สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ กระบะดีเซลนะครับ ทั้งคู่นะ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าคุณงบน้อยงบพอเอาคันนี้นะครับ ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ คันนู้นผ่อนประมาณ เก้าพัน ห่างกันพันหนึ่ง นะครับ ดูแม็กไลเนอร์สภาพสวยใหม่ครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ สภาพสวยใหม่ แต่ตัวนี้ข้อดีคือมีกันชนท้ายมาให้นะครับ กับเซ็นเซอร์ถอยสองจุด นะ อันนี้คือติดเพิ่มมานะครับ กันชนท้าย ห้าพัน เซ็นเซอร์จุดละ สามพัน หกพัน นะครับ อันนี้ติดมาเพิ่มแล้วเป็นหมื่นเลยนะ อันนี้คือติดมาแล้วเรียบร้อย นะครับ ติดมาแล้วนะครับ แม็กแท้อัลลอยแท้ยางใหม่ครับของดันลอปเช่นกันนะครับ ดอกยางยังหนาเป็นนิ้วนะครับ สภาพสวยเดิมนะ ยางปียี่สิบเอ็ดโอเคนะครับ ส่วนด้านในนะครับเป็นยังไงมาดูนะ คันนี้ก็เกียร์ออโต้เช่นกันนะครับ ไมล์หกหมื่นไมล์เดิมไมล์แท้ครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ มีโหมดการขี่ให้ถึง สาม โหมด โหมด Eco และโหมด Power นะครับ นี่มีให้ครบนะครับ แอร์ปรับได้ สี่ ระดับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ไมล์หกหมื่นเท่านั้นนะครับ ไมล์หกหมื่นนะครับ เบาะนะครับ นี่เห็นไหมถุงหุ้มยังอยู่ใหม่กริบเลย เบิกใหม่ให้หมดนะครับ ตัวถังทุกอย่างเดิมไม่มีน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนนะครับ มีเล่มทุกคันนะครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนบอกไม่ได้นะครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ดูสติกเกอร์นี่นี่สติกเกอร์นี้นะครับสำคัญเห็นไหมยังอยู่เดิมครบเลยนะครับ ไมล์หกหมื่นเกียร์ออโต้ครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ คันนี้ก็คุ้มนะครับ เช่นกันนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ใครว่างใครชอบมาดูรถได้ หรือจะจองก็ได้นะครับ จองได้เลยนะครับ ไม่ต้องเห็นรถก็ได้ ดูในคลิปก็เหมือนกันนะครับ รถเป้ถ้าไม่สวยไม่เดิมไม่ขายนะครับ รับประกันในรถสวยถูกใจแน่นอนนะครับ จองวันนี้ก็มีโปรน้ำมันเต็มถังให้นะครับ อยู่ที่นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ที่นะครับสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะ ทักหาโทรหาเป้ ก่อนจะมาดูรถนัดมาได้เลย แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ นี่ครับ แล้วก็ไปเหยียบเป้แถมให้ สาม คันนะ ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์กระปุกทั้งหมดเลย สาม คันนะครับ แถมมิตซูไว้คันหนึ่งนะครับ อย่าให้ดูนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ สีหายากทั้งนั้นเลยนะครับ เน้นสีเทาดำนะครับ สวยไม่ซ้ำใครนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันด้านหน้านะครับ แคปเตี้ยแคปสูงนะครับ เกียร์กระปุกนะ เมื่อกี้เห็นเกียร์ออโต้แล้วใช่ไหมครับ คันนี้เป็นแคปนะครับ เกียร์กระปุกนะครับ สภาพสวยใหม่เหมือนกันนะครับ สภาพสวยใหม่เหมือนกันนะครับ สีดำคันนี้โคตรหล่อนะครับ คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เป็น Revo สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ ตัว เอ็น ที่ทะเบียน สี่สี่ห้าศูนย์ นะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ คันนี้ราคาถูกนะ ได้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วดูสภาพรถนะ สีดำหล่อมากสวยมากนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ โทรมาถามกันเยอะเลยนะครับ แต่เครดิตลูกค้าไม่ค่อยผ่านนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้รถกันไปนะครับ ถ้าคุณผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ไหวนะครับ คันนี้คุณซื้อได้นะครับ เงินเดือน หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ ทำงานโรงงานพนักงานบริษัท หรือนะครับ เจ้าของกิจการค้าขายต่างๆ ทำไร่ทำสวนทำนาประมาณ สิบห้า ไร่ คุณซื้อได้นะครับ คันนี้คุณซื้อได้แน่นอนนะครับ ดูครับนี่แม็กแท้ยางใหม่ยางกุดเยียร์ด้วยนะครับ ยางกุดเยียร์ใหม่ๆเลยนะครับ ตั้งศูนย์ทองล้อเปลี่ยนของเหลวให้ครบนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆ ด้านในครับ เกียร์กระปุก หก สปีดเบาะผ้านะครับ มีคลัตช์มีเบรกคันเร่งครบนะครับ รถสภาพเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code ตรงประตูยังอยู่ครบเลยเห็นไหม ใหม่ขนาดนี้ครับ ผมคัดมาให้แล้วนะครับ เบาะหลังสภาพสวยๆนะครับ สีเดิมโรงงานหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับ ขออภัย นี่ครับสภาพแบบนี้เป้คัดมาให้แล้วนะครับ รถเดิมนะครับรถเดิมๆนะ ไม่แค่เจ็ดหมื่นห้าเกียร์กระปุกนะครับ แคปเปิดได้ตัวเตี้ย สีดำ นะครับ สีดำมีแค่คันเดียวนะครับย้ำว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรว่าตัว Z Edition เอ็น ที นะครับรุ่นเริ่มต้นของปียี่สิบเอ็ดครับ ไฟหน้า multi reflector นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ก็ไม่จุกจิกนะครับใช้งานน้อย ภาษีพรบต่อให้ครบ จะซื้อเงินสดเงินผ่อนก็ได้โทรหาเป้ได้เลยครับออกได้ทุกอาชีพนะครับโทรมาปรึกษากันได้ที่เบอร์เป้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ มากันต่อเท่าไหร่อีกคันนึงครับเป็นสีเทาดำนะครับแต่คันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุกนะทะเบียนแปดสามหกหกนะครับมาไวไปไวนะครับไม่นานติดจองแน่นอนนะครับถ้าไปลงคลิปไปนะคันนี้ได้ปียี่สิบสามไมล์หมื่นแปดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition เช่นกันเป็นเกียร์กระปุกครับแต่ได้เป็นสีเทาดำนะครับคันนี้ก็ปีใหม่นะครับไมล์หมื่นแปดไมล์น้อยนะครับ ได้คัดมาให้มีแต่ไมล์น้อยๆสภาพสวยทุกคันนะครับรถเดิมทุกคันครับการันตีให้ลูกค้าซื้อไปใช้ได้ยาวๆนะครับนี่สภาพสวยเดิมนะครับไฟหน้าใหม่กิฟเลยนะครับ แต่เขาใหม่เลยนะครับ ด้านในนะครับมาดูกันนะ ด้านในครับนี่เห็นไหมครับ แอร์แบ็กซ้ายขวาครบนะครับเกียร์กระปุกหก speed เบาะผ้ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอ่ะ ถ้าอยู่ตรงหน้าตรงนี้จะเห็นนะครับนี่ถ้าตรงเนี้ยเป้เปิดมาเป้ได้กลิ่นใหม่รถใหม่เลยนะครับ สวยจริงถูกโฉลกถูกใจ นะครับ แม็กเลเนอร์ใส่มาให้ครบนะครับไฟทงไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่มีชนนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับจองได้นะครับ แล้วก็แถมให้อีกนะครับเป้แถมให้อีกสองคันนะจะเป็นตัว Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ Mild Clean Diesel ตัวนี้นะครับเป็นรถที่ได้ได้ตัวสูงนะครับกล้องถอยครบนะครับเกียร์กระปุกนะ แม็กเลเนอร์ใส่มาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ บรรทุกน้อยใช้งานน้อยนะครับไมล์แสนเดียวปีสิบเจ็ดนะ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเปลี่ยนของเหลวให้ครบออปชั่นให้มาครบเลย push start กระจกไฟฟ้า จอ touch touch screen กล้องถอยแอร์ออโต้นะครับเกียร์กระปุกหก speed เบาะหนัง คุ้มมากๆนะครับรถสวยเดิมเลยนะครับสภาพสวยมาก คันนี้ขายอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับถูกนะไมล์แสนห้าพันโลนะครับ ผ่อนประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน นะครับ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ฟรีดาวน์ได้ครับ ทุกจังหวัดทุกอาชีพนะครับปรึกษาออกรถโทรหาเป้ได้เลยนะครับก็ยังว่างอยู่เช่นกันนะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับยังว่างอยู่นะ และเป้แถมให้อีกคันหนึ่งจะเป็นตัว D-Max Cab Auto นะครับ D-Max นะตัวสูงนะครับตัว Highlander นะครับ ชอบคันไหนแคปจอ add ไลน์หาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ เป้คัดรถสวยมาให้ทุกคันครับ รถเดิมๆทุกคันเลยนะครับ อันนี้คัดเฉพาะกระบะแคปนะสี่ประตูก็ผ่านอยู่นะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ นี่เป้มีให้ สอง คันนะครับ เป็น D-Max หน้าใหม่ครับสีอ่าตัวนี้เป็นแคปยกสูง Highlander ครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีกล้องถอยกล้องหลังให้ครบแบบนี้นะครับ รถปี ยี่สิบ นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน แปดพัน กว่าบาท คันนี้ครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ แม็กขอบ สิบแปด สวยๆเดิมๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีสันรอบคันดูครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ไมล์แสนเดียว เบาะได้เป็นเบาะหนังนะ ได้เป็นเบาะหนังครับ ความสวยความเดิม ออปชั่นครบ D-Max กินขาดนะครับ cruise control มีให้นะครับ จอมีครบ เกียร์ออโต้ด้วย ได้เกียร์ออโต้นะครับ เอาไปใช้งานขนคนขนของสบายนะครับ เป็นแคปนะครับ Highlander ตัวสูงครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ปี ยี่สิบ แต่ถ้าลดสเปคลงมานะครับ เอาปีต่ำกว่านี้ หนึ่ง ปีได้ปี สิบเก้า นะครับ คันนี้ save ลงไปคือ สี่หมื่น นะครับ ประหยัดไป สี่หมื่น ได้ตัวแคปนะครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันตัว Z นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แคปยกสูง Highlander นะครับ ทะเบียน หนึ่งแปดสามสาม ครับ สนใจจองได้เลยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ มีเคลลี่บอยหลังคาให้ครบ ถ้าไม่ชอบถอดออกได้นะครับ คันนี้แม็กสิบแปดแม็ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ออกใหม่ เก้าแสน นะครับ วันนี้สภาพสวยใหม่แบบนี้ไม่ลักหมื่นนะครับ เดิมๆยกสูงนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาล กล้องถอยกล้องหลังแท้เดิมนะครับอ่ะให้ดูสภาพรอบๆ นี่ครับ สวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ กันชนท้ายมีครบ กล้องแท้เดิมติดมาครบเลย รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ จะฟรีดาวน์จะเงินสดซื้อได้หมดนะครับ ทุกแบบสนใจโทรหาเป้ครับ หรือ add ไลน์ดีก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ P A E underscore D I M O N D ครับ สนใจคันไหนยังไง ทักมาหากันได้ครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กระบะสวยพร้อมใช้นะครับ ของจริงของแท้แน่นอนครับ ติดต่อหาเป้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดติดตาม ทักหาตัวหาเป้นะครับผม สวัสดีครับ